หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ หุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ วันนี้ตลาดเซ็ตบวก สิบสองจุดศูนย์สาม อยู่ที่ หนึ่งสามห้าสองจุดห้าสาม ค่ะ ตรงนี้ก็มูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน ล้านบาทละบาทค่ะ แล้วก็เกิดจากภาวะตลาดไทยปิดพุ่ง สิบสองจุดศูนย์สาม จุด ดีกว่าภูมิภาคตอบรับนโยบายของทรัมป์หนุนแรงซื้อโรงไฟฟ้าแล้วก็อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ แนวรับ แนวรับจะอยู่ที่ หนึ่งสามสี่ห้า ค่ะ แล้วก็แนวต้านจะอยู่ที่ หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ ค่ะ โอเค ตัวแนวรับของเซ็ตก็เดี๋ยวพูดไปแล้ว ต่างชาติซื้อเข้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท กองทุนขายออก สิบแปด ล้านบาท โบรกเกอร์ขายออก หนึ่งร้อยสิบสอง ล้านบาท แล้วก็รายย่อยขายออก สามสิบเก้า ล้านบาทค่ะ ตัวที่หนึ่ง เอ็น แคป เอ็น แคป ราคา หนึ่งบาทสามสิบห้า สตางค์ บวก สิบสอง สตางค์ค่ะ ตรงนี้ก็แนวรับก็จะเป็นตรงนี้ หนึ่งบาทยี่สิบเอ็ด สตางค์ แล้วก็เป็น ห้าสิบสอง วีคโลด้วยค่ะ ส่วนแนวต้านก็จะเป็นจุดวันนี้ที่เขาเบรกขึ้นไปที่ หนึ่งบาทสามสิบเก้า สตางค์ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเส้นแดงตรงนี้ที่ หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ Time Frame สิบห้า นาทีของ เอ็น แคป ตรงนี้ก็ไซด์เวย์สะสม แล้วก็รอไปเบรกที่ต้านเดิมค่ะ เอ็น แคป เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ แนวรับ หนึ่งบาทยี่สิบสี่ สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทสี่สิบสี่ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทห้าสิบสี่ สตางค์ค่ะ มาดูตรงนี้ เอ็น แคป เปิดที่ หนึ่งบาทยี่สิบสี่ สตางค์ ขึ้นมาสูงสุดที่ หนึ่งบาทสามสิบเก้า สตางค์ แล้วก็ลงมาปิดที่ หนึ่งบาทสามสิบห้า สตางค์ค่ะ ตรงนี้ก็เราไปเบรก อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ที่ หนึ่งบาทหกสิบหก สตางค์ค่ะ อาร์ เอส ไอ สี่สิบสามจุดศูนย์หก วอลลุ่มซื้อเข้า เจ็ด ล้าน ขายออก สี่ ล้าน เอ ที ซี เก้าแสนค่ะ ส่วนงบของ เอ็น แคป มีกำไรค่ะ ตัวต่อไป ติดล้อ ติดล้อราคา สิบหกบาทห้าสิบ สตางค์ บวก หนึ่งบาทสิบ สตางค์ค่ะ แนวรับ Time Frame Day จะอยู่ตรงนี้ที่ ตรงนี้ สิบห้าบาทหกสิบ สตางค์ค่ะ แล้วก็ต้านข้างบนจะต้องเบรก สิบหกบาทเจ็ดสิบ สตางค์ ส่วนต่อไปก็จะเป็น สิบเจ็ดบาทสิบ สตางค์ค่ะ Time Frame สิบห้า นาทีของติดล้อ ตรงนี้ก็ไซด์เวย์สะสมแล้วก็มีแท่งเขียวทยอยเข้าเก็บค่ะ ติดล้อเป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการสินเชื่อ บริการสินเชื่อเช่าซื้อ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สามร้อยสามสิบ ล้านบาทค่ะ แนวรับ สิบหกบาทสิบ สตางค์ แนวต้าน สิบเจ็ด บาท ถ้าทะลุได้จะเป็น สิบเจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ ตรงนี้ก็ติดล้อ โอเค ติดล้อเปิดที่ สิบห้าบาทหกสิบ สตางค์ ขึ้นมาสูงสุดที่ สิบหกบาทเจ็ดสิบ สตางค์ แล้วก็ ลงมาปิดที่ สิบหกบาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ ตรงนี้ก็รอเจาะเบรก อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ที่ สิบหกบาทเก้าสิบ สตางค์ค่ะ โอเค อาร์ เอส ไอ ห้าสิบสามจุดสามสอง วอลลุ่มซื้อเข้า สิบเอ็ด ล้าน ขายออก แปด ล้าน เอ ที ซี เจ็ดแสน ค่ะ ส่วนงบของ ติดล้อมีกำไรค่ะ ตัวต่อไป เอ เอ วี เอ เอ วี ราคา สองบาทยี่สิบหก สตางค์ บวก สี่ สตางค์ค่ะ แนวรับต่ำสุดก็จะเป็นตรงนี้ที่ สองบาทสิบแปด สตางค์ ซึ่งเป็น ผมไม่แน่ใจว่าเป็น ห้าสิบสอง week low หรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ ห้าสิบสอง week low แต่ว่าแนวรับในช่วงนี้จะเป็น สองบาทสิบแปด สตางค์ค่ะ แล้วก็ถ้าหลุดตรงนี้ก็ควรออกได้แล้วค่ะ แต่ว่า เดี๋ยวคิดว่ามันน่าจะขึ้นไปได้อีกนะ เพราะว่ามี banker ตรงนี้ด้วย แล้วก็มันจะเป็นหุ้นลุ้นกลับค่ะ Time Frame สิบห้า นาทีของ เอ เอ วี ตรงนี้ก็ sideway สะสมเพื่อที่จะกลับตัวค่ะ เอ เอ วี เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับโลจิสติก ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ เก้าสิบเก้า ล้านบาทค่ะ เอ เอ วี นี่ เอ เอ วี เปิดที่ สองบาทยี่สิบสอง สตางค์ ขึ้นมาสูงสุดที่ สองบาทยี่สิบแปด สตางค์ แล้วก็ลงมาปิดที่ สองบาทยี่สิบหก สตางค์ค่ะ ตรงนี้ก็รอไปเบรก อี เอ็ม เอ สองร้อย ที่ สองบาทสี่สิบแปด สตางค์ แล้วก็ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า จะอยู่ที่ สองบาทห้าสิบเก้า สตางค์ค่ะ จึ๊บ อาร์ เอส ไอ สามสิบจุดแปดเจ็ด วอลลุ่มซื้อเข้า ยี่สิบเจ็ด ล้าน ขายออก สิบสาม ล้าน เอ ที ซี สาม สาม ล้านค่ะ ส่วนงบของ เอ เอ วี มีกำไรค่ะ ตัวสุดท้าย เชด เชด ราคา หกสิบเจ็ด สตางค์ บวก หก สตางค์ค่ะ ตรงนี้ก็ต่ำสุดตรงนี้ก็จะเป็น ห้าสิบแปด สตางค์ แล้วก็ถ้าหลุดตรงนี้ก็ไม่ควรเข้าค่ะ เพราะว่าเป็น ห้าสิบสอง week low ด้วย แต่ว่ามี banker เข้าวันที่ สิบหก มกราคมค่ะ แนวรับก็จะเป็นตรงนี้นี่แหละค่ะ ห้าสิบแปด สตางค์ แล้วก็ต้านแรกจะอยู่ตรงนี้ที่เขาถอยลงมาที่ เจ็ดสิบแปด สตางค์ค่ะ แล้วก็ถ้าเบรกขึ้นไปได้ก็ไปลุ้นที่ หนูตีเป็น หนึ่ง บาทค่ะ time frame สิบห้า นาทีของเชษตรงนี้ก็ สะสมไม่มีอะไรแต่ว่ามี volume ทยอยเข้าเก็บค่ะ เชษเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการเงิน ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value ราย day อยู่ที่ สี่ ล้านบาทค่ะ แนวรับ ห้าสิบแปด สตางค์ แนวต้าน เจ็ดสิบแปด สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น แปดสิบแปด สตางค์ค่ะ แล้วก็เชษเปิดที่ หกสิบสอง สตางค์ ขึ้นมาสูงสุดที่ หกสิบแปด สตางค์ แล้วก็ลงมาปิดที่ หกสิบเจ็ด สตางค์ค่ะ ตรงนี้ก็รอไปเบรก อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ที่ หนึ่ง บาทค่ะ อาร์ เอส ไอ สามสิบจุดหนึ่งหนึ่ง volume ซื้อเข้า สี่ ล้าน ขายออก สอง ล้าน เอ ที ที สี่แสนค่ะ ส่วนงบของเชษมีกำไรค่ะ ชุบวันนี้ก็หมดหุ้นแล้ว มีหุ้น Big Lot เข้าที่น่าสนใจก็คือ วายุ หนึ่ง ห้าร้อยล้านบาท แล้วก็มี เค ที ซี สี่ร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท ก็เดลต้า สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท แล้วก็มี วี แอล ยี่สิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ โอเค วันนี้ก็หมดแล้ว ถ้าหนูผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย